โอ้โห ชัดเจน ต่อหน้าต่อตาเลยนะไอจี
ผิดคนหรือเปล่า
มีอะไรแก้ตัวไหม
ไม่มี
มีอะไรแก้ตัวไหมไม่เห็นแล้วเราเดินวนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อะไร ไม่รู้ว่าต้องฆ่าจังหวะไหนอะ
ไอจีจ๋า bye bye จ้า
เฮ้ยไม่ได้เปลี่ยนตัวละ วางเลยวางเลย วิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยมันมีคนเยอะอะตื่นเต้นว่ะอันนี้ก็คือแบบชวนเพื่อนมาแบบ สดใหม่เลยอ่ะเฮ้ยคือแบบน่ารักว่ะ โอ้ย ใครตายยัง มีคนตายยังโอ้ยมีเพื่อนเราสี่คนแต่ว่ามีคนอื่นอีกนะ โอ้มีแค่สี่คนเหรอ มีเราสี่คนเหรอ อืม มีคนที่เป็นใช่ไหมในเราสี่คนอะ มีคนเป็น คนหนึ่ง ใคร ใครเป็น ใครเป็นบอกมาอย่าฆ่ากูนะ ไม่คืออันนี้คือเราลองเล่นอยู่ไม่ใช่เหรอเราจะฆ่าทำไมอย่าฆ่ากันเลย กูจะเดินฆ่ามันเนี่ย ปิดไฟอีกแล้วปิดไฟเก่งออฟฟิศ kitchen ไม่ใช่ไม่ใช่ ออฟฟิศ library จะนี่อยู่เนี่ย library อยู่นู้น มีใครตายยัง ยังไม่มีคนตายเว้ย ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จี จีกับคนนี้ เฮ้ยเฮ้ย ใคร ใครฆ่าเรา เป็นผีอีกแล้วนั่นไง ยังไม่ได้ทำภารกิจเลยไหนไปดูดิ เขาอยู่ไหนกัน ฟ้องกำลังทำภารกิจอยู่เหรอ จี จีวิ่งหนีแล้วจี จี อีจี ไม่ได้ อีจีมันตายแล้ว
ต้องตายอีกคนเนี่ย
ตายสองคนมันก็มันตายสองคน
ดีนะดีนะที่ลงมาข้างล่างก็แม่นแต่แม่นและ ไม่ผมยังเล่นไม่เป็นเลย มันก็คือ Among Us ถูกไหม
ใช่มันคือแต่ว่ามันแบบ มัน ทำภารกิจด้วยอะไรเงี้ย
ไปได้มาโกยกันได้
เอ้า
เอ้ย ใครใครเป็นจำเลย
มีคนตายอ่ะพี่ มีคนตายอ่ะ
เดี๋ยว คนตายอ่ะไอจีบอกว่า
ไม่รู้ เล่นไม่เป็น อ่า
นำมาประยุกต์ใช้
ฟุก
ตอนนี้
คนครับ
ตัว After Effects นะ ต้องไปฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้
พี่บอก
ผม
คือโปรแกรมนี้มันไม่ได้ทำได้
ผมวิ่งมาพอดีเลยนะเว้ย
โอ๊ยตาย กูตายคนแรกตลอด
ฮะ
เอฟเฟกต์หรือว่า
กูตายตลอด อ่ะเอาอีจีเหรอทำไมอีจีไม่เป็นคน
งงอ่ะ
ใคร
ทำซะหน่อย
เอาเหรอ ไอ้ฟุกเองอีกแล้วเหรอ
อีจีไม่ได้เป็นคนทำซะหน่อย มันฆ่าเราสองทีแล้วนะ
โอ้ตาย
ขอตั้ง ขอตั้งสติกับเกมนี้แป๊บนึง อะไรวะ
อีจีเอาใหม่
แต้มรถ
ก็คือถ้าเขาโหวตให้เราออกอ่ะเกินมากกว่าที่เขาให้อยู่อ่ะเราก็จะโดนออกเลย
อ๋อ
ใคร
เว้ย
ไอ้ฟุกไอ้
เขาจะเป็น killer บ่อยๆวะพี่
ไอ้ฟุกไอ้เวน
โดยที่โดยที่ยังไงก็ช่าง
ไม่คิดว่าคนเดิมจะเป็นคนฆ่านะ
ไม่ได้ไปไหนเลยโอ้ย
ได้
เอาใหม่
ไอจีเป็นใช่ไหม
ขอเป็นบ้างไหมไหมอะ รอก่อนแป๊บนึง เอาล่ะ หยุดนะ หยุดคิดที่จะฆ่าฉันอีกนะพวกเธออะ อยู่เลยนะ คือมันสนุกดีว่ะมันเล่นกับเพื่อนมันสนุกอะเอ้ยหยุดเลยนะอย่ามาฆ่ากันอีกใครเป็นฟ้องแน่เลยต้องเป็นฟ้อง อีจีฆ่ากูหรือเปล่าอีจีอีจีหยุด ฟ้องหรือเปล่าวะ อีจีหรือเปล่า <laughs> ใช่ กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นอ่ะ ไอ้ฟ้องแน่เลย ฟ้องเป็นแน่เลย เออ ใครใครใครสักคน ที่ไม่ใช่กู อีจี อี ตายอีกแล้ว ตายอีกแล้ว รอดูดิรออยากรู้ว่ามันจะพูดยังไง
ผมอยู่ห้องสมุดข้างล่างครับ
เดี๋ยวนะ
อืม
ไปทำให้มันดูจริงอะถ้า
ฮะ
ผมอยู่ห้องสมุดข้างล่างครับ
สมมติเราทำ มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
เมื่อกี้เห็นไอจีลงมาจากข้างบนอ่ะ
ถ้าเป็นระดับ production นะถ้าเป็นระดับ
นั่นแหละพี่
production ก็จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเยอะ
ตามทรัคอยู่
มันเล่นยังไง
ไอจีใช่ไหมเนี่ย
ก่อน
อีจี อีจีอย่างเงียบพูด
อ้าวซีโวตายแล้วเหรอ
ซีโวโดนฆ่าอยู่ข้างบนอ่ะ
มันเล่นยังไงก่อน
ดูแล้วนะครับ CSO
เอ๊ะ ไปกันนะ
มันตอแหลมาก
เองอีกว่าเนี่ย
สามตาติดคงไม่ใช่อ่ะพี่
พี่ว่าน่าจะสามตาติดแล้วแหละ
ใครพูดเยอะสุดอะคนนั้นน่าสงสัยนะเนี่ย
ไอ้ฟ้องฟ้องฟ้อง
อ่านะชัดเจนนะ
ฟ้องไม่เชื่อใจใครแล้ว
อ้าวอ้าวบวยคนอื่นอีกแล้วเอามอส
เออ ไอจีได้เนาะ ไม่ได้เปย์
อีจี
ไม่ได้เปย์
เดี๋ยวได้ฟ้องออกทำไมฟ้องไม่ได้เป็น ฟ้องไม่ได้เป็นจะเอาฟ้องออกทำไม